ดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มากินหมูแดงปฐมฤกษ์ซอยรางน้ำเขาบอกขายมาเนี่ย30 ปี เคยได้รับรางวัลอ่ะ ได้รับอะไรนะไม่อะไรนะของแม่ช้อยนางรำอ่ะ เนี่ย หมูแดงเจ้านี้จะอร่อยมากคุณผู้ชม แล้วเขาก็จะมีพริกทอดอย่างนี้ให้นะแล้วก็มีต้นหอมอย่างเงี้ยให้กินนะเนี่ยคุณผู้ชม มีต้นหอมแบบนี้ให้กิน แล้วก็มีพริกทอดให้เคี้ยวแบบนี้คุณผู้ชม พริกทอดก็จะคั่วเกลือ กระเพาะปลาคุณผู้ชม ร้อนๆมีเกลือ มีเกินไม่เกิน สะใจ กระเพาะปลาเขาร้อนถึงใจ คือร้อนถึงใจอ่ะสะใจเลย นี่ค่ะหมูกรอบคุณผู้ชม หมูกรอบให้น้ำราดมันด้วย <laughs> มีชู้ๆไหมชู้ๆ พริกทอดที่นี่จะอร่อย เจ้าดังซอยรางน้ำ ขายเลย อร่อยมากกับปลาเป๋าร้อน ซอยรางน้ำ เขาขายตอนเช้า เมื่อก่อนตรงนี้มีปั๊มแล้วก็เขาขายไปแล้ว ขายที่ให้เขามาสร้างคอนโด เนี่ยพริกทอด กินอร่อยมาก กินกับต้นหอมอร่อยมาก หนูทิชชู่ไหมน่ะ ข้าวปลาให้อร่อยร้อนๆคุณผู้ชม มีหมูกรอบหมูกรอบ คุณผู้ชมเนี่ยหมูกรอบ กินกับพริกทอดอร่อยมากพริกทอดก็จะแบบ คั่วเกลือ กรอบๆกินกับต้นหอมอร่อยมาก
ห่อเจี๊ยะอะไรอ่ะ
อร่อยไง ผัดเจี๊ยบแปลว่าอร่อย เป็นภาษาแต้จิ๋ว หมูแดงใส่กล่อง100เอาหมูแดงเปล่าๆ อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม เนี่ย กระเพาะปลาเขาอร่อยมากร้อนๆสะใจคุณแม่ เอาชามเข้ามาใกล้ๆแม่จะเทให้
จะล้น
มาเทมาใกล้มาวางไงตรงนั้นมันจะหล่นไง แม่แบบ ตักแต่เนื้อให้หนูไงเพราะว่ามันจะได้ไม่ล้นไง กระเพาะปลาข้าวอร่อย ร้อนสะใจคุณแม่ หมูกรอบที่เนี่ยจะอร่อยเขาแบบเขาใช้ย่างเอา สะใจเลยคุณผู้ชม สะใจมาก สะใจมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ สลิมดิ้งเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อสูตรพัดนะคะ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้กินแล้วเนี่ยจะทำให้ ปากหายเหม็นฟันขาว เหงือกไม่อักเสบนะคะแล้วก็ล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวมีวิตามิน E วิตามิน B วิตามิน C และแคลเซียมนะคะแล้วก็จะช่วยในการย่อยอาหารลดกรดในกระเพาะอาหารแล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็ ละลายไขมันที่ไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงหัวใจหลอดเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจละลายไขมันที่ไปหล่อเลี้ยงสมองหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ลดความอ้วนด้วยนะคะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว10ห่อ 1,500 ส่งฟรีนะคะ100 200แก้วรับประทาน1เดือนน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะ อันนี้เป็นไฟเบอร์รสชามะนาวนะคะอร่อยมากค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้งไทยทีชาไทยอร่อยที่สุดในโลกนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นสูตรพัดหัวเชื้อนะคะไม่ได้ผสมแป้งค่ะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห่อหนึ่งเนี่ยมี10ซองชงได้10แก้วค่ะเราจัดโปรนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา6ห่อราคาเต็ม 3,000 เราไม่ขายเราขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีนะคะชงได้60ซอง60แก้ว10ห่อราคาเต็ม 5,000 เราไม่ขายเราขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100 200แก้ว14ห่อราคาเต็ม 7,000 เราไม่ขายเราขายแค่ 2,000 ชงได้140ซอง140แก้วส่งฟรี30ห่อราคาเต็ม 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 นะคะชงได้300ซอง300แก้วค่ะส่งฟรีค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งเฟปปูชิโน่กล่องหนึ่งเนี่ย ช็อกโกแลตมอคค่ากล่องหนึ่งนะคะจะมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพลัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งนะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงคนเป็นเบาหวานความดันกินได้คุณแม่จัดโปรนะคะ12 12นะคะโปร12 12หมดเขตเที่ยงคืนนะคะอันนี้นะคะ12กล่อง 6,000 เราขายแค่ 2,000 เนี่ยคุณผู้ชมโทรมาเลยนะคะ 0816304622 นะคะไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang นะคะ12กล่อง122 120แก้ว 6,000 ไม่ขายขาย 2,000 ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink เฟปูชิโน่กาแฟส้มรสยูสุค่ะ12 กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 นะคะ โปร 12 12 ค่ะ สิ้นสุดวันที่ 12 ธันวาคมเที่ยงคืนนะคะ 120 ซอง 120 แก้ว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตร อันนี้คุมหิวอิ่มนาน 8 ชั่วโมง อร่อยมากรสส้มยูสุสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 ไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะเป็น Slim Drink เลมอนเบอร์รี่แบบกล่องชามะนาวนะคะ12 กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 นะคะ โปร 12 12 สิ้นสุดวันที่ 12 ธันวาเที่ยงคืนนะคะ 122 120 แก้วไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอล เป็นสูตรพัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งนะคะ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ โทรมาเลยค่ะ 0816304622 แล้วไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะ กล่องหนึ่งมี 10 ซองชงได้ 10 แก้วนะคะ 12 กล่องนะคะ 2,000 บาท 120 ซอง 120 แก้ว รับประทาน 1 เดือนน้ำหนักลง 10 กิโล ไม่ต้องออกกำลังกาย ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องดูดไขมัน ไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ ไม่ปวดท้องบิดนะคะ รับประทานก่อนนอน 8 ชั่วโมง มันจะดีท็อกล้างลำไส้นะคะ คุณผู้ชมสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ เก็บตังค์จ้ะ